พี่บอลรายงานว่าคุณกันขับ
ครับ
ไปเบิก
รถสีแดง
อ่า ไปถอนเงิน
อะไรนะขับอะไรออกไปนะ
พอช
เออขับพ
เออ
ไปเบิกล้านแปดไหม
อชออกไป
ไปเบิกเงินล้านแปด
อืม
หนึ่งวันก่อนที่จะโดนอายัดทรัพย์
แต่ว่าตัวของบอสพอลค่ะมีรายงานออกมานะคะคุณผู้ชมว่าเขาโยกย้ายเงินไม่ใช่หลักแค่หนึ่งล้านแต่เห็นตัวเลขแล้วเราก็ตกใจไม่น้อยค่ะผู้ที่ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือคุณเอกภพเหลืองประเสริฐใช่ไหม
อืม
แฉ
เออที่จะออกมาแฉในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
อ๋อแกมีตัวละครลับมาทุกวันเลยนะ
ใช่ไงแล้วขยันเปิดซะด้วยนะคือขยันเปิดเดี๋ยวคนนั้นพูดแบบนี้คนนี้พูดแบบนั้นล่าสุดถืออะไรมาอยู่ในมือกล่องขาวๆตรงนั้น
มัน
คืออะไรฮะ
พี่เอกสิ่งที่ถือมาเขาบอกว่าอันเนี้ยคือ
คือ
hardware wallet
เออคืออะไร
พี่บอลรู้จักป่ะ
อ่า
wallet กระเป๋าตังค์รู้
กระเป๋าดิจิตอล
ฮะอ๋อเหรอ กระเป๋าเงินดิจิตอลมันเป็นยังไงคะพี่บอลอธิบายหน่อยอันแค่นี้เก็บเงินยังไงได้หรอ
อืม มันเป็นเงินในระบบไหม
มันเป็นเงินที่เก็บเอาไว้ในระบบออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นรหัสเข้ากระเป๋าเงินดิจิตอลเหมือนธนาคารเก็บคริปโตเป็นกุญแจสำคัญที่จะเจอข้อมูลว่าไอ้เงินเนี่ยมันถูกโยกย้ายไปไหนและถูกเอาไปเก็บเอาไว้ที่ไหนเบื้องต้นมีความผิดปกติที่พบนะคะที่เมื่อสักครู่นี้ดิฉันไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวตัวเลขไม่ถูกต้อง
เออ ครับ เออ อืม
เงินที่โอนออกไปขออนุญาตอ่านตัวเลขตามนี้เป๊ะเลยนะคุณผู้ชมสองร้อยสี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก
โอ้โฮ
ยู เอส ดี ที
ฮะ
มันคืออะไรหน่วยอะไร
หน่วยเป็นดอลลาร์เหรอ
อันนี้อันนี้น่าจะไม่
ยู เอสสี่ดอลลาร์และไอ
อ่ะ ยู เอส ดี ที เป็นหน่วยเงินดิจิตอล
อ่า
เออ
อ๋อยูเอสดิจิตอลเหรอ
ใช่ค่ะเป็นหน่วย ใช่เป็นหน่วยดิจิตอลแต่ว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยนะอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะคุณผู้ชม
ใช่
แปดพันสองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ
โอ้โฮ
ฮะ
แปดพัน กว่าล้าน
โยกเงินออกไปก่อนนะเนาะ
ใช่ค่ะมีการโยกเงินออกไปก่อนแล้วคือเราเข้าใจกันว่าธุรกรรมนี้เนี่ยมันถูกผันออกไปเป็นบ้านเป็นรถเป็นทรัพย์เป็นสินเป็นที่ดิน
เดี๋ยวนะ นั่นหมายความว่า แปดพัน กว่าล้านเนี่ย ไม่ได้อยู่ในส่วนที่ตำรวจอายัดได้
ไม่ใช่
เพราะมันถูก
อันนี้คือเงิน
เงิน
แปลงแล้ว
ที่อยู่ในอากาศพี่บอล
ดิจิทัล เงินสกุลดิจิทัล
เออ มันถูกแปลงไปเป็นสกุลเงินดิจิตอล
เออ ถูกต้อง
โอ้
โอ้โฮ
เท่ากับว่าเงินนี่มหาศาลมากเลยนะคะคือถูกแปลงออกไปก่อนที่โค้ชแลบซึ่งเป็นทั้งโค้ชแล้วก็โปรแกรมเมอร์ที่ดูแลระบบหลังบ้านของ The Icon Group จะถูกจับกุมแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
โอ้โฮ
ยังกับเป็นนกรู้ว่า
แสดงว่าเออ แสดงว่ารู้อยู่แล้วว่าทรัพย์สินจะถูกอายัด
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงใครเป็นคนบอกเหรอคะ
โอ้
อ้าวเฮ้ย
แต่
น่าคิดนะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ป่ะ
รีบโยกเงินออกก่อน
เออ
บอสกันเอ่อบอสกันก็โยก
เพราะว่าสิ่ง เอางี้ถ้าเทียบนะคุณผู้ชม แปดพัน ล้านที่โยกออกไปใส่สกุลเงินดิจิตอลกับสิ่งที่ตำรวจอายัดไว้ได้ร้อยกว่าล้านเนี่ย มันเทียบกันไม่ติดเลย
ฮะ
อืม
มันเป็นแค่แบบแค่ประติ๋วเดียวของเงินที่เขามีจริงๆ
โอ้แล้วอันนี้คือบางส่วนนะพี่บอลไม่รู้ว่ายังเก็บสกุลไหนอีกบ้างนะคะซึ่งพี่เอกก็เลยตั้งข้อสังเกตว่านี่คือการทำเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกอายัดทรัพย์สำหรับเงินที่อยู่ในอากาศหรือไม่
เออ
โอนยอดเนี่ยไปแบบ แปดเก้าพันล้าน ซึ่งปกติการซื้อขายมันปกตินะครับ อย่างที่พี่ๆหลายคนเขาบอก แต่ว่าอันเนี้ยมันมีการโอนไปแล้วก็เปลี่ยนสกุลเงินเลย สกุลเงิน ยู เอส ดี ที เนี่ยมันสามารถตรวจอายัดได้นะ แล้วไปตั้งการซื้อออโต้ คือไปตั้งการซื้อออโต้นึกออกไหมครับว่าโยกเงินไป แปดเก้าพันล้านปุ๊บเนี่ย แล้วก็ไปตั้งว่าจะซื้ออีกสกุลเงินหนึ่ง คือจะขายอันนี้เพื่อจะซื้ออีกสกุลเงินหนึ่ง โดยที่ตัวเองไม่ได้ซื้อเองคือตั้งออโต้ไว้เพื่อให้ซื้อขาย พอเราเห็นช่วงเวลาไทม์ไลน์ของการโอนเงินอ่ะ เราก็เลยคิดว่า เราเอามาให้ทางนี้ตรวจสอบดีกว่า ถ้ามันเป็นประโยชน์เนี่ย เป็นประโยชน์จะได้จะได้สามารถที่จะดึงเงินกลับมาได้
แปดพันล้านนี่เป็นแค่ของ ดิไอคอน
แปลว่าอะไร
แค่ของ ดิไอคอนกรุ๊ป
เอางี้พี่ต้นแปดพัน ล้านคือเงินในระบบที่ยังไม่มีการเปลี่ยนไปเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นเออแต่เขายังมีบ้านมีรถมีที่ดินมีนาฬิกามีอสังหาอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ในขณะที่อีซอขยี้ข่าวอีซอปลอมค่ะคุณผู้ชม
อืม
มีอีซอจริงอีซอปลอม
ครับ
อีซอปลอมคนตามหกแสนอีซอจริงคนตามสองแสน
อ๋อ เอา
เพจปลอมคนตามเยอะกว่าเพจจริงบอกแม่ทีมย้ายรอได้เลยโดนแน่นอนค่ะ
โอ้แสดงว่าตอนนี้ก็แนะนำลูกทีมด้วยเหรอ
แนะนำแนะนำรอใช่ค่ะแนะนำลูกทีมว่าโดนแน่ๆ
อืม ครับอ่ะส่วนการแจ้งความดำเนินคดีนะครับมีผู้เสียหายเนี่ยตอนนี้มาแจ้งความยอดของผู้เสียหายตีเข้าไปประมาณสัก สองพัน กว่าคนแล้วนะเอาเฉพาะตัวผู้เสียหายความเสียหายรวมกันตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เป็นประธานประชุมจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์เลยส่วนการแจ้งความพนักงานสอบสวนบอกว่าก็จะเตรียมเปิดรับแจ้งความล็อตแรกภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้รวบรวมทั้งหมดสรุปเป็นสำนวนคดีแล้วก็ส่งอัยการสั่งฟ้องเรียบร้อยฮะ
ดำเนินการแน่นอนนะฮะ
อืม
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ